สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้อง เป็นเสาร์วันนั้น จันทร์ พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอัน บ้านดอนทอยพี่น้อง อำเภออากาศ จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัว เด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้งัวก็ราคาก็ ว่าแม่นยังถือคือเก่าอยู่บ่พี่น้อง ช่วงนี้การซื้อการขายก็ซื้อขายยากพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีคนซื้องัวเลี้ยงพี่น้อง แต่สำหรับงัวเนื้องัวเถิกงัวเนื้อน่ะก็ได้พอได้ขายอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ราคาก็ถูกจักหน่อย แต่ว่างัวเลี้ยงบ่ บ่ขายบ่ค่อยได้พี่น้อง เพราะว่าคนบ่ค่อยซื้องัว เลี้ยง แต่ว่าก็หาผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงก็มาเบิ่งเอาพี่น้องราคาก็พอเลี้ยงอยู่เดะ แต่ว่าหันซื้อก็เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้องัวมันมีปัญหานี่งัวลางเทื่อในตลาด เบิ่งตำหนิมันนำ เบิ่ง ให้คักๆพี่น้องเบิ่งดีๆ ลางเทื่อมันมีปัญหาก็ คุยกับเจ้าของเพิ่นสามารถเอาคืนก็ได้พี่น้องว่ามันซื้อมาแล้วมามีปัญหาแล้วขายรูปบ่ได้เด้พี่น้อง ก็ต้องขายราคาเก่าคืนให้เจ้าของเก่าเพิ่นได้ต้องตกลงคุยกันดีๆ ซื้อเฮาอย่าซื้อแบบรวมๆพี่น้องคุยคักๆแต่ว่ามื้อนี้งัวก็หลายอยู่พี่น้อง งัวหลายอยู่แต่ว่ามันก็มีแต่งัวบ่อันนั้นนะพี่น้องงัวจ่อยๆมันนั่น งัวมัน ตกงัวอึดหญ้างัวจ่อยๆแต่ว่าตัวมันงามก็มีอยู่ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกมันก็แพงแล้ว
ลูกฮอดหมื่นแล้วบ่ลูก เป็นงัวไทยพี่น้องงัวไทย
เอาทั้งแม่ทั้งลูกกันนะให้จักบาท
อืม อืมแม่กับลูก
เขาได้อันลูกมันนี่ ก็จะมักเจ้าของเตี้ยๆก็จะซื้อไปพุ่มเลย
เอาทั้งแม่ทั้งลูกกันนะ
ลูกกับแม่เท่าไรราคาลูกกับแม่
รอดเท่าไหร่
ฮะ
พัน
แม่ลูก
เอาแต่ลูกนี่ไปไป
ลูกตัวผู้ อืม
ลูกมันก็ตาพันหาแล้ว
ลูกสามพันห้าบ่
โอ้
โอ้ลูกมัน
ไปจะไปใส่กับดำไว้นะ
เนาะ เบิดแม่บ่ลูกเท่าไรตา
สิบเอ็ดห้าร้อยอยาก
โอ้เพิ่นอยากซื้อดอกสี่พันห้าร้อยนี่ หมื่นเอ็ดกับห้าร้อยพี่น้อง
เอาสองพันหาบ่
งัวไทย
ผู้ใด มันก็ตายเนี่ย
อืม
ต้มใส่บักเขือจักสองโลซุปบ่อิ่มอยู่บ่
โอ้ <laughs> ต้มเบิดตัวติ
ต้มบ่ตัวต้มบักเขือใส่น้ำน้ำมันสิบ่อิ่มครับ
<laughs> เออต้มบักเขียใส่พร้อม
ตำใส่กันก็บักเขือนะ
เพิ่นอยากได้หมื่น หมื่นเอ็ดห้าร้อย
เข้าใจ
ราคานี่ราคาห้องราคาต่อได้
โอ้ยจักรวาลได้ไหน
มีมีมีเบอร์โทรอยู่บ่ตา
มันจะเดือนเลย
มีอยู่
เบอร์ใดเนาะ
ฮะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หกศูนย์
สามศูนย์หกศูนย์พ่อยังเหรอฮะ
เอาบุญละเครื่อง
คุณพ่อยัง
ก็นาน
บาทเอาบุญละเครื่อง
พ่อนั่นนี่พี่น้อง
ตัวนั้นสิบเจ็ดห้าร้อยตัวนั้น
ของเท ของเทอันนี้งัวไทยงัวไทย
ไว้บ่บ่เลี้ยวบ่เหลือตัวใหญ่เลย
เออเขามักแต่รุ่นนี้เนาะมักรุ่นนี้หน่อยนี่ สิบเอ็ดห้าร้อย
บ่ได้แล้วหมอเอาสามพันรถไฟเขาจะขายตัดสินใจขายทำยังแต่แม่มัน
ตัวนั้นสิบเจ็ดบ่ยังไงนั่น โอ้
สามพันไป
ตัวนี้สิบเจ็ดเพิ่นว่านี่แม่นอยู่บ่ตา
สิบเจ็ดห้าร้อย
โอ้สิบเจ็ดห้าร้อยพี่น้อง
ตัวนั้นสิบเจ็ด
โอ้ตัวคุณสิบเจ็ดอีก
พูดตัวภาคกู
ตัวภาคมันเนาะ
มันบ่มีรักมาจอบ
นี่นี่นี่สิบเจ็ดเชื่อสิบเจ็ดพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้องเพิ่นสิเอาลูกมันเพิ่นเพิ่นขายให้รอดร้อยนึงว่าซั่น
ร้อยร้อยหนึ่งไป ตัดสินใจขายให้กัน
แต่ลูกมันนี่
เอาแม่มันเท่าไหร่นี่
สองพันเก้า
จังว่านี่แหละเพราะไล่
เดี๋ยวเอาเท่าไหร่แม่มัน
ไล่เขาบ่ปิ่นนะ
เอากระไรตัวลูกนี่สองพันเก้าเพิ่นว่าเหลือแม่เท่าไหร่ซั่น
เอาไปส่งพร้อมเด้อเข้าบ่ดีนี่เปลี่ยนเข้าให้ได้นี่
เอาแบบนี้
เอาแบบไรตา
เอาบดหันรถ
เอาบดเอารถเอาสิบเอ็ดเพิ่นว่า
เอาสิบเอ็ดขนาด เจ้าก่อน
สิบเอ็ด
แม่มันว่าลูกมัน
เอานี่ละป้าเอาตัวนี้ละเอาตัวนี้ละ
ตัวนี้ลดร้อยหนึ่ง
เพิ่นลดให้ร้อยหนึ่งเพิ่นว่า
โอ๊ยเป้าหน่อยไรเหยียบขี่แล้วล่ะเนี่ย
งัวไทยงัวไทยของแท้คือกันตัวผู้เนาะ
ของแท้เนี่ย ตัวผู้
ตัวผู้งัวไทยพี่น้องราคาอยู่ที่เท่าไหร่ก็
เจ็ดพันเนี่ยเอิ้นเจ็ดพัน
เจ็ดพันเพิ่นว่าตัวนี้พี่น้อง อันนี้ก็งัวไทยคือกันตัวนั้น ตัวนั้นเท่าไหร่ตัวนั้น
ตัวเดียวสิบสองห้าร้อย
สิบสองพี่น้องของแท้ๆเลยพี่หอมๆเนาะ รุ่นนี้รุ่นนี้เพี่หอมเลยพี่น้องตัวนี้สิบสองห้าร้อยราคาห้อง
การเลย
ราคานี่ต่อได้เนาะ
ตัวอะไรตัวอะไร
อันนี้ก็เจ็ดพันเพิ่นว่า มีเบอร์บ่ล่ะ
มีมีมี
ศูนย์ยังเนาะ
นี่นี่ตัวหนึ่งนี่นี่นี่
โอ้นี่อีกตัวหนึ่งเนาะ
นี่ของแท้คือกันนี่
อันนี้ก็ของแท้คือกันเพิ่นว่าเป็นงัวเนื้อพี่น้องงัวถึก เท่าใดตัวนี้
ท่อกันสิบสองห้าร้อยคือกันเลยตัวนี้
โอ้สิบสองห้าร้อยกับตัวดำนะพอกันกับตัวดำนะ นี่พี่น้อง ราคาต่อได้เนาะ
ตัวไหน
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ด
ศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ด
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์พี่น้อง
หอยมีหอยมี
หอยมีเนาะ ผู้ใดสนใจงวดเทิงหน่อยพี่น้องของแท้ๆเลยเพิ่นว่า
โอเคเลย
โทรมาสอบถามมาต่อรองนำเพิ่นเลยพี่น้องเด้อพี่น้องตัวละหมื่นห้าร้อยบาทติ นี่พี่น้องเพิ่นว่าหมื่นห้าร้อย ตัวเทิกอันนี้ก็เทิกคือกัน ราคาเดียวกัน นี่ก็หมื่นห้าร้อย อันนี้ก็หมื่นห้าร้อยคือกันเนาะ หมื่นห้าร้อยบักดำนี่ก็แม่นบ่นี่ ราคาเดียวกัน ราคาหมื่นห้าร้อยราคาต่อได้เนาะยายเนาะ
ต่อได้
ต่อต่อรองได้พี่น้องเป็นงัวเนื้อสำหรับผู้ใดต้องการงัวเนื้อแล้วก็โทรมาสอบถาม ห้อยหยังเนาะ
พ่อใหญ่นั้น
พ่อใหญ่นันเนาะ
เออ
เบอร์ติดต่อเราเบอร์ใดล่ะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่หก
หกสี่หก
เก้าแปดเจ็ดหนึ่ง
เก้าแปดเจ็ดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อหอยนันพ่อใหญ่นันเนาะ
มีพ่อใหญ่นั้น
คนมีงัวอันเทิกหน่อยพี่น้องราคาตัวละหมื่นห้าร้อยห้าร้อยนี่แม่นเบิดนี่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามาเลยพี่น้อง พี่น้องงัวแม่เนาะ แม่นางแม่นางยังไม่เคยได้ลูกดอกแม่นาง สูงร้อยเท่าใดร้อยสามสิบบ่ ประมาณนี้ละเท่าหาสามสิบนี่ละ เป็นงัวเลี้ยงเพิ่นว่า แม่นางเท่าใดราคาเพิ่น
เปิดไว้สิบเจ็ดห้าร้อย
เพิ่นว่าสิบเจ็ดห้าร้อย ราคาต่อรองได้เนาะนี่พี่น้อง สิบเจ็ดห้าร้อย ราคา ใส่แม่ลูกอีกแม่หนึ่ง โอ้นี่แม่ลูกลูกจักตัวเหรอฮะ
ลูกซองตัวนี่แหละครับนี่ตัวหนึ่ง
โอ้ตัวนั้นเป็นตัวแรกมันบอกเมื่อกี้นี่ โอ้ตัวเมื่อกี้นี่เป็นลูกแรกเพิ่น ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สอง
ครับผมตัวนี้เปิดไว้เศร้าหกห้าร้อยครับ
แม่ ราคาเศร้าหกเนาะ
เศร้าหกห้าร้อย
เศร้าหกห้าร้อยราคาในห้องซื้อ ราคาต่อรองเอาพี่น้องเป็นลูกตัวที่สองนี่
ครับผม
ตัวเมื่อกี้นี่เป็นเอื้อยเพิ่น แม่เพิ่นก็ที่สูงประมาณร้อยสามสิบเลยเนาะ
ได้สามสิบห้าอยู่
สามสิบห้าเนาะราคาเศร้าหกห้าร้อย
ครับผม
บักเทิกนี่ดิแม่นเฮาบ่นี่
โมแมน
บ่แม่นเนาะของเฮามีสองสามตัวเนาะ
ครับผม
ของห้อยอ่ำพี่น้องเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
สามเจ็ดห้าศูนย์
สามเจ็ดห้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ
เซกาครับ
อ่ำเซกามีแม่ลูกเลยพี่น้องตัวนึงพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อใกล้สิคลอดแล้ว
รับรองครับรับรอง
นี่เนาะ
ครับ รับประกันด้วย
ม่านจักเดือนเลยฮะ
ไม่มันจะเดือนอะไรเดือนแปด
เนาะ
มันก็ถือว่าหกเดือนแล้วบ่
หกเดือนแล้วเนาะ
เจ็ดเดือนแล้ว
นี่พี่น้อง เป็นท้องแรกเลยเนาะ
ต้องแรกครับ
ท้องแรกสูงเท่าไหร่ความสูงเพิ่น
ผมสูงอ่ะ ร้อยสามสิบปีหรอ
ร้อยสามเนาะนี่พี่น้อง
ร้อยสาม
ความสูงร้อยสามเพิ่นสมยังไว้สมพอบ้านๆบ่
นี่
โอ้ เพิ่นสมพอพันธุ์ดีอยู่พี่น้อง
มีไหวมีหลอดเด้
มีใบมีหลอดเรียบร้อยเนาะ ราคาเท่าไหร่เปิดไว้
เปิดไว้ต้องหา
โอ้สองหมื่นห้าพี่น้อง สองหมื่นห้าราคาเปิดไว้ เป็นงัวเลี้ยงราคาต่อรองได้พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเบิ่งพี่น้องเด้อห้อยสวนเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ดแปด
เจ็ดห้าเจ็ดแปดพี่น้องเป็นงัวเลี้ยงพี่น้องงัว
นี่คมหนึ่งครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้สำหรับตัวนี้
มาว่าให้ดี
ไม่มีคนมึงเนาะอันนี้แม่ลูก
ครับแม่ลูก
โอ้ลูกจักตัวแล้วแม่นี่
ผมว่าลูกแรกเลยครับ
งัวลูกแรกลูกแม่อย่างดีเนาะ
ลูกแม่ยังดีพี่น้อง
แม่นี่สูงเท่าไหร่ฮึ คิดว่า
ผมว่าเหมือนกันละมั้ง
เนาะร้อยสามสิบบวกบวกพี่น้อง
ร้อยสามสิบ ไปเหรอครับ
แม่ลูกรู้ราคาเท่าไหร่แม่เพิ่นแม่ลูกเพิ่น
เปิดไปเจ้าหกครับ
โอ้เศร้าหกคือกัน
ครับ
ราคาเดียวกันพี่น้อง
ตัวนั้นเปิดเจ้าหาเปิดเจ้าหก
โอ้ตัวนี้เศร้าหาเนาะตัวนี้เศร้าหกนี่พี่น้องมันมีลูกได้สองตัว เศร้าหกกับเศร้าหาพี่น้องตัวนี้เศร้าหาเพิ่นว่า เศร้าหา ราคาต่อรองห้อยสวนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง
มันงุนงิดว่าไม่เคยเข้าตลาด
ป้าดลูกมันมางามเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ได้ยักเดือนนะซ้ำนี่
บ่ห้องก็ได้สามเดือนหนึ่งบ่
สามเดือนบ่ โอ้ยมันโพดโพดสามเดือนเนาะ
สามเดือนในท้องแม่มันนั่น
เก้าพฤษภา
แม่มันท้องแม่มันก็ท้องอีกแล้ว
นี่นั่น โอ้ตัวแม่ย่างดี
เดียวกับตายังอายุ
อืมนี่แม่เพิ่นพี่น้อง
ครับ
ลูกแรกเพิ่นมา
สามเดือนในท้อง
ลูกแรกนี่เนาะ
หาจะได้เดือนเดียว
โอ้อันนี้
สมพ่อเก่านี่ละ
สมพอเก่านี่แหละเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าได้เดือนหนึงแล้วว่าซั่น โอ้สูงร้อยสี่สิบฮอดเด้เนาะ
ร้อยสี่สิบ
ร้อย
สี่สิบแปด
ร้อยสี่สิบแปดบาทพี่น้อง ลูกตัวแม่ เท่าใดราคาเปิดไว้ แสนเท่าใด
แสนสองแสนสามคนละ
โอ้แสนสามเพิ่นว่าพี่น้อง
ในในในท้องนี่แฝด
ในท้องนี่มีมีในท้องมีลูกอีกแล้ว เพิ่นว่าได้เดือนหนึ่งว่าซั่น เพิ่นห้องไว้แสนสาม มีลูกเพิ่น ลูกเพิ่นหนังหนาดีลูกแม่ย่างดีพี่น้อง ลูกเพิ่นคักอยู่ดิ เพิ่นน่ะถ่ายบ่ไงนึง พี่น้อง เพิ่นว่าแสนสามว่าซั่นแม่ลูก ราคาแสนสาม
นี่บ่วันบ่มาทาย
เพิ่นน่ะ โอ้ยพี่น้องตัวบ่ไง
เต็มหลังเลย
แม่ลูก ราคาแสนสามเนาะราคาต่อรองเลยเนาะของพ่อท่านพ่อท่านม้อย
ห้องไปสั่นละบุมี
พ่อพันพ่อพันเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าสาม
สามห้าสาม
สองสี่เจ็ดสี่
สองสี่เจ็ดสี่พี่น้องผู้ใดสนใจพี่น้อง
ก็สุดยอดอยู่น้ำตัวเดียวนี่ละ
เนาะ ลูกมันงามไหมลูกหัวหลุน หัวหลุนอย่างดีพี่น้องพุ่นล่ะลูก
เขาเด้อ
โอ้พี่น้องนางนาเล่นขึ้นเลย
ที่เก้าพฤษภา
เพิ่นออกเก้าเก้าพฤษภาเพิ่นเกิดนั่น
แต่ว่าแต่ว่ามันทำบ่ยั่งเลยล่ะ
เนาะ หนังหนาคาใหญ่พี่น้องผู้ใดสนใจแล้วก็โทรมา โทรมาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้อง ว่าสามตัวสามหมื่นหกว่าซั่น
นะบ่แม่
มักอยู่บ่ย่ายสามตัวนี่
สามหมื่นหก
เอาไว้ถึงสามเหรอย่าย
แยกก็ได้ครับ
สามตัวสามหมื่นหก
เนี่ยนี่จะแม่สาว
แม่อันนี้แม่สาวอันนี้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 
แยกลูกเพิ่น
นี่พี่น้อง เป็นงัวแม่สาว ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นแยกลูกไปพี่น้อง
ครับตัวนี้แยกลูกเพิ่นเลย
แยกลูกเพิ่นได้ลูกจักตัวละตัวนี้
ตัวที่สามเหรอครับ
ลูกตัวที่สามแล้วเนาะ
ในท้องกับตัวที่สี่เป็น
ลูกได้ท้องเป็นตัวที่สี่ สามตัวที่สามหมื่นหก ฝึกตัวละหมื่นสองเฉลี่ยเนาะพี่น้อง หมื่นสองราคาเฉลี่ยราคานี่ยังต่อรองได้อีกอยู่
ต่อรองได้จักน้อยอยู่ครับ
จักหน่อยเพิ่นว่าบ่ไก่ก็ส่งฟรีของหอยพงไส้เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เก้าหก
เก้าหกศูนย์หนึ่งพี่น้อง นี่พี่น้องแม่ลูกอันโมแมนอันนี้แม่เรียกลูกมาอันนี้แม่นางพี่น้องแม่นาง ราคาต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง โอ้จะได้สิบเอ็ดแม่ลูกงัวไทย งัวลูกแรก อืมเพิ่นว่าเป็น อยากได้หมื่นเอ็ด นี่พี่น้องเท่ในห้อยเพิ่นให้ไปแลกเก้าพันแล้วว่าซั่น เก้าพันหาแล้ว อืมแม่ลูกนี่พี่น้อง เพิ่นอยากได้หมื่นหมื่นเอ็ด แต่ว่าห้อยเพิ่นให้เก้าพันหาแล้วว่าซั่น งัวไทย แม่ลูก เพิ่นต่อรองกันราคากันอยู่พี่น้องให้เพิ่นคุยกันแล้วกัน งัวไทย สาวแม่สาวหน่อยพี่น้องสาวนางแม่นาง จะนางนางเกียจักหน่อยเนาะ อืมสมเราไปแล้วซ้ำนี่ยังเนาะ นี่พี่น้องสูงเท่าไหร่ฮะ ฮอดร้อยสามเพิ่นบ่ เพิ่นว่าเกือบร้อยสาม เป็นงัวไทยบ้านเนี่ยเนาะงัวไทยเนาะ ราคาเท่าไหร่ก็ โอ้เพิ่นไว้เพิ่นห้องไว้สิบสองพี่น้อง หมื่นสองพัน ราคาห้อง
มันน่ะมีหยังก็
หมื่นสองพันต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเดียวเลยเนาะ เพิ่นว่ามีตัวเดียวพี่น้องห้องห้อยห้อยต้อยบ่ฮะห้อยต้อยเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
เก้าศูนย์สามสาม
เก้าศูนย์สามสามพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้องขึ้นชีพแล้ว
ยิ้มแล้วก็ลองสำเร็จมานั่น
<laughs> ทำทำขึ้นชีพพี่น้อง
เออเล่นงามแล้ว
เล่นง่วงงามคือเก่าเนาะอ๋อง่วงงามพี่น้องไปเล่นง่วงขี้ไล่แล้วบ่เป็นท่าเนาะ
อือฮึ
คนเคยเล่นง่วงงามไปเล่นง่วงขี้ไล่ก็บ่เป็นท่าแล้วเนาะ โอ้หำขึ้นชีพเพิ่นว่าถ้า
ราคาหมื่นเดียว
หมื่นเดียวบ่นี่
เออ
โอ้เพิ่นว่าราคาห้องหรือราคาขาย
ห้องห้อง
ห้องไว้หมื่นหนึ่งพี่น้อง
เดียวยังคุยได้อยู่หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งยังคุยได้แล้วเป็นง่วงงามเนาะ
น้ำมัน
ง่วงงาม ห้อยหำเพิ่นมักแต่ง่วงงามดอกพี่น้อง
ยาเห็นหลังว่ากี่ไร่มันเป็นยาเป็นหลัง
อืมราคาไปไปไปฆ่าง่วงขี้ไล่อยู่ช่วงหนึ่งบ่เป็นท่าเนาะ
อืม
กลับขึ้นชีพแล้วเดือดเพิ่นว่า
คนเฮียลายแล้ว
บ่ ง่วงงามห้องไว้หมื่นหนึ่งราคาต่อได้เนาะ
ครับ
ของห้อยหำเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
สามศูนย์ศูนย์ห้า
สามศูนย์ศูนย์ห้าพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อง่วงงามเด้อเพิ่นว่า โทรมาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้อง
ร้อยสี่สิบบวกได้สูง
โอ้
ยาวอีกว่าลูกแรก
มันมันเลยลูกแรกว่าติ
เออมันปล่อยออกมาแยกลูกแยกแม่เมื่อวานนี้
สูงร้อยสี่ โอ้เพิ่นว่าเอางัวคอกมาขายราคาถูกๆก็สั่นเท่าใดราคาเพิ่น
ว้า ย หมื่นสองพันครับ
หมื่นสองพันพี่น้อง
ได้ขายลูกมันดี
โอ้เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นได้ขายลูกไปดีแล้วเพิ่นเลยห้อง
บ่มีอยู่ข้างสุดดอกหลอดบ่มีในประจำนี้อยู่ใน
ตำนี้บ่มี ตำนี้บ่มีเนาะ
บ่บ่บ่
ประกันตำนี้ หมื่นสอง
กินยานี่ว้ายห้ามพร้อม
กินทั้งหญ้าทั้งห้ำเพิ่นว่าปานหมู
ราคาหมื่นสองพัน
หมื่นสองนี่ยังต่อได้อีกอยู่
กะกะบ่รุดหลาย
โอ้รถต่อได้ทำบ่ได้
รุดได้เล็กหน่อย
<laughs> รุดได้เล็กน้อยเพิ่นว่า
อ่าเพิ่นสิอยากให้นี่เพราะว่าของ
เนาะ เพิ่น
มามาขายถือ
เพิ่นว่าราคาหมื่นสองยังยังยังต่อรองได้อีกเนาะ
ให้เอาไปขายหมกไกลๆแน่ว่าท่านมันเพิ่นสิบ่ได้ขาย
ของคุณพ่อยังเหรอฮะ
พอวิรัตครับ
พ่อวิรัตเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หก สามเจ็ด
หกสามเจ็ด
เก้าสองเจ็ดสี่ครับไว้นี่ละ
เก้าสองเจ็ดสี่ห้อยวิรัตพี่น้องเพิ่นห้อง
สูงร้อย
สิบสองสิบสองพี่น้อง เป็นงัวแยกลูกแม่แยกลูกมาพี่น้อง
เอ
ผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้อง
อลุงขายเมื่อวานนี้
ประกันตำนี้เนาะตำนี้บ่มีพี่น้อง
บ่มีบ่มีครับ
เพิ่นว่าประกัน
การทกการต้องประกันให้เบิ้ลผู้แนวมดลุงไปทางนี้
ประกันประกันทุกอย่างหมดหมดลูกออกบ่มีพี่น้องราคาผู้ใดสนใจโทรสอบถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
<coughs> อยาก กับโบแม่นย่างจ้อยดอกครับ
เนาะก็ซ้ำนี่แหละเนาะ
ทางขึ้นไปหาอ้วนอยู่
มันมันมันอึดยากซ้ำนี่แหละพี่น้องลูกสิบสี่ห้าร้อยเพิ่นว่าลูกจักโตล่ะ
มาล่อครับ
ลูกจักโตล่ะ
ลูกสองตัวครับ
ลูกได้สองแล้ว
แม่ม่าน แม่ม่านอีกแล้วครับ
เฮ้ แม่กับมันล่ะ
แม่ก็มาอีกแล้ว
โอ้แม่สมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ผม
ราคาสิบ
ได้ยักเดือนแล้วไอ้ได้ยักเดือนแล้ว
ราคา <laughs> ราคาสิบสี่ห้าร้อยพี่น้องเพิ่นว่าแม่นี่เซิงเลยว่าซั่น
ราคาสิบสี่ห้า โอ้นั่งทางในเบิ่งแล้วได้
ดูครับ
เนาะ
ท้องนี่ต้องลูกแม่แน่นอน
<laughs> ลูกแม่แน่นอนเนาะ
โอ้นั่งทางในเบิ่งแล้ว
สิบสี่ลดได้ลดได้หลายบ่นี่
รถได้จักน้อยจักเล็กจักน้อย
โอ้ลดได้เจ๊กเล็กจักหน่อยพี่น้องเพิ่นว่า สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่ห้าร้อยเพิ่นว่าลดได้เจ๊กเล็กหน่อย
เอาสิบสี่นี่
บักเถิกนี่เลี้ยงเฮาบักเถิกนี่
เอาสิบ ของผมคือกันครับหัวเทือกข่ายเพิ่นละครับ
ขายล่ะ
แม่แม่ ครับสั่งดูสั่ง
โอ้
เอาสามพันไปคือที่ซื้อไป
เหลือตัวนี้สิบสี่
เอาที่นี่จะเอาบ่เอาสามพันหกไป
เออสามพันหก
ไปขายให้เลยหกร้อยนี่
อันนี้เอาแม่
เรียกเอาให้เลยสามพันหกขายเลยครับวันนี้วันเดียวครับ วันนี้วันเดียวครับคนสุดท้ายแล้วครับ
สิบสี่ โคมสุดท้ายแล้วเพิ่นว่า
ครับ เอามาหกครับขายสี่ยังสอง
สิบสี่
ในท้องลูกแม่อีกเด้ท้อง
ในนอกก็
ลูกแม่
นั่งทางในเบิ่งแล้ว
มีครับ เชิงนะครับงัวนี่
ลูกแม่เสื่องเรียบร้อยแล้ว
เออเสื่องเองไว้
เอาครับ
เอาแม่เอาแม่
ไอ้เสื่องเองบ่
มันมันมีพอพันครับคนจะไปเสื่องง้อฟาด
โอ้พอพันคน
เสื่องเอง
ฟ้าหัว
เราเสือกเองรู้ไหนเราเสือกเองได้ก่อนเราสิรู้จัก
สั่งสั่งได้ครับสั่งได้หา
บ่
เพิ่นว่า
หาได้คู่ร้อยครับ
หาได้คู่ร้อยเพิ่นว่าเบอร์เขาเบอร์ใหญ่เบอร์เบอร์
พอที่ถามเนี่ยไอ้เคยเสื่อง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
กันนะ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
ศูนย์ห้าหกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหกหนึ่งเนาะ นี่พี่น้องห้อยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ก่อนก่อนที่ถาม
เพิ่นว่าอยากได้รุ่นไหนสั่งได้เพิ่นว่าเพิ่นหาให้ได้ทุกไร่ทุกร้อยล่ะพี่น้อง ลูกแม่อย่างดีเนาะ ลูกแม่ลูกจักตัวละอุด
ลูกตัวแรก
ลูกแรกลูก นี่ลูกเพิ่นพี่น้อง
ตัวแม่ครับครับ
ลูกแม่อย่างดีเพิ่นว่าลูกแรก
วงแล้ววงแล้ว
เท่าใดราคา
เปิดมาสิบเจ็ด
สิบเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ราคาต่อรองได้ส่งระบ่นี่ บ่ส่งมาเอาเองเนาะห้องห้อยอุดเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
หนึ่งหกสองครับ
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
ศูนย์สี่แปดหนึ่งครับ
ศูนย์สี่แปดหนึ่งพี่น้องแม่ลูก นี่ลูกเพิ่นผู้ใดสนใจเลย โทรมาสอบถามเอาด้วยพี่น้องเด้อ เป็นแม่ลูก
หมื่นหกจ้ะแม่ลูกนี่
โอ้สองตัวนี่แม่ลูก ลูก
อันนั้นสิบเจ็ดห้าร้อย
ลูกผู้เพิ่นว่าหมื่นหกลูกแรกบ่
แม่ว่ายันลูกสอง
ลูกสองเนาะ เพิ่นว่าหมื่นหก ราคาต่อรองได้อันนี้เท่าไดมือตัวนี้ หมื่นเท่าได
หมื่นเจ็ดจ้ะ
โอ้หมื่นเจ็ด ลูกแรกบ่ลูกลูกแรกบ่
แม่
เพิ่นว่าลูกแรก
ว่าลูกแรก
อันนี้ลูกแม่อย่างดี ราคาหมื่นเจ็ดพันพี่น้อง ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจยังโทรมาสอบถามเบิ่งเพิ่นพี่น้อง
นี่น่าจะแปดพัน
ตัวนี้เนาะ ตัวแม่คือกันพี่น้องเพิ่นว่าแปดพันมาสั่น แปดพัน ราคาต่อรองได้ทุกตัวเนาะ ของห้อยหยัง ห้อยห้อยต้อมเนาะเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม
ศูนย์สี่สองแปด
ศูนย์สี่สองแปดพี่น้อง เป็นงัวโคมงัวแม่ลูก ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเลยพี่น้อง แปดพันบ่นี่ โอ้เศร้าแปดพี่น้องเพิ่นว่าต่อรองได้อยู่ว่าซั่น งัว เท่าไหร่ราคาเพิ่นซ้ำนี่ โอ้เศร้าสองบ่ โอ้พี่น้องเพิ่นว่าเศร้าสอง งัวแบบนี้เนื้อหลายเนาะแบบเนาะเนื้อแข็งๆมันแก่เลยเด้นี่ไปคือรถ งัวได้สามปีแล้ว ราคาห้องเศร้าสอง ต่อได้อยู่พี่น้องงัวแน่นๆเลยเป็นการเป็นงานผู้ใดสนใจแล้วโทรมาหาห้อยไผ่เนาะ เบอร์ติดต่อเบอร์ ศูนย์แปดสี่ ศูนย์หนึ่งหก เก้าหนึ่งสามสามพี่น้องสำหรับงัวเนื้อพี่น้องแน่นๆเลยนี่ ผู้ใดสนใจโทรมาด้วยพี่น้องเด้องัวได้สามปีแล้วเพิ่นว่า ราคาห้องไว้สิบแปด
บ่เอารถ
โอ้บนเอานี่สิบแปดหันห้องห้องเศร้า หันให้ห้องห้องเศร้าเอ็ดว่าซั่นหันขายสิขายสิบแปดพี่น้องอันนี้นี่แม่นบ่นี่ ห้อยสวยนี่
เออถึงแม่นปะ
เท่าไรตัวนี้
มันเมื่อยมันเมื่อย
มันเมื่อยมันยืนตัวหลายมาแต่เช้า
ตัวนี้สิบสองห้าร้อย
โอ้ สิบสอง
ต่อได้คือเอาอะล่ะ
ต่อได้ทุกตัว ตัวนี้ราคาห้องนี้สิบสองนี่เนาะ
บ่ลูกบ่
หรือมองขายเลยบ่
ต่อได้ยังไงโย
โอ้เพิ่นว่าต่อได้อยู่พี่น้องนี่สิบสอง
โอ้
อันนั้นสิบแปดราคาขาย ผู้ใดอยากได้งัวไปเฮ็ดเนื้อหรือว่าไปไปขุนก็โทรมาพี่น้องห้อยสวยเนาะเบอร์เท่าใดล่ะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
แปดห้าห้าเก้า
แปดห้าห้าเก้าพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงัวเนื้อ โทรมาเลยพี่น้องราคาดีต่อได้เพื่อว่า